กระรอกมันจ้องอยู่นะ <laughs> Come on. Come on. หนี ตรงนี้มันเป็นทางลาด โอ้โห เดินต้องระวัง กลัวลื่น อันนี้ก็เป็นต้นพุดซ้อนนะ อีกต้นหนึ่งนะ เวลาเขาออกดอกเต็มต้นนี่แบบมันจะสวยมากเลย แต่แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัดแต่งต้นนะ ให้มันแบบกลมๆนะ แต่เราอะไม่ได้ทำ มันก็เลยแบะไปหมดเลย อันนี้เป็นต้นวิสทีเรียนะคะ ที่ดอกเขาออกเป็นช่อๆสีม่วงอ่อนๆนะคะ ตอนนี้ไม่มีดอกแล้วนะคะ ก็จะเป็นต้นแบบนี้หมดเต็มต้นเลยนะคะ มีแต่ใบ แล้วเขาก็จะมีแบบฝักมันอะเนี่ย เล็บเราสกปรกหน่อยนะ เพิ่งจะทำสวนมานะ เนี่ยมันก็จะเป็นฝัก พอแก่แล้วเนี่ยนะคะ <coughs> เขาก็จะฝักใหญ่ขึ้นนะคะ นี่ก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว แล้วก็จะเป็นสีออกน้ำตาลนะ จะบอกว่ามันขึ้นใหม่ไหมนะ มันก็ขึ้นนะ เม็ดเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ ฝักเนี่ย แต่เวลามันขึ้นใหม่ทีมันก็ขึ้นแค่ต้นหนึ่งสองต้นเท่านั้นเองนะคะ อันนี้กุหลาบก็เริ่มโรยแล้วนะคะ แต่จะมีอันนี้ขึ้นมาแทนนะ ผกากรอง เดี๋ยวเราไปดูต้นมะเดื่อกันดีกว่านะคะ ตรงบริเวณด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นที่เก็บพวกเศษเหล็กเศษ วัสดุที่เป็นเหล็กนะคะ สามีเขาจะเอาไว้ขายค่ะ ดูสิ ลูกเขาอะ เต็มเลย ปีนี้ออกเยอะจังเลย